สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับทางช่องชื่อมงคลที่ยังคัดสรรชื่อที่ดีจากพจนานุกรมไทยมาฝากให้คุณเหมือนเดิมค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าคุณจะมีชื่อที่เขียนได้ถูกต้อง แล้วมีความหมายที่ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้เป็นคลิปพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคำถามจากทางบ้าน ถามมาว่าชื่อมังคละเศรษฐี แปลว่าอะไรครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ชื่อมังคละเศรษฐีสะกดด้วย มอม้า ไม้หันอากาศ งองู คอควาย ลอลิง สระอะ สระเอ สอศาลา รอเรือ สอฤาษี ฐอฐาน สระอี ออกเสียงว่า มังคละเศรษฐี ซึ่งมาจากคำสองคำมารวมกันนะคะ คือคำว่ามังคละที่แปลว่ามงคล มารวมกับคำว่าเศรษฐี ที่แปลว่าคนมั่งมี ซึ่งคุณก็สามารถนำคำแปลมารวมกันให้เป็นความหมายที่ถูกใจได้เลยค่ะ ชอบไหมคะ ชื่อมังคละเศรษฐี ถ้าชอบก็อย่าลืมกดส่งหัวใจแล้วก็คอมเมนต์มาบอกเราบ้างนะคะ และขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ